ศิลปินรับเชิญ งั้นเดี๋ยวพูดดีกว่างั้นจะโป๊ะ
พี่ พี่ลำเพลินเหรอ
เออ
แล้วก็พี่คะแนน
เออ เดี๋ยว ก้าวแรกของผมเองครับโตเกียวมิวสิก
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนก็นอนอยู่บ้าน
อะตัวแฟน
ว่าจึงได้
จึงลอย
ที่จึงลอยมาได้ทุกวัน
พรุ่งนี้พี่รับพ่อร้องเพลงนี้เองนะหนูไม่ได้ร้องนะ
อุ้ยใครอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ห้ามเลย อย่ามาเดินหนี ขึ้นไปนู่นเลย ตอนนี้จะพาพี่น้องไปเบิ้งอันบรรยากาศการจัดงานนะครับพี่น้องอยากมาสินะครับก็ถ้ามาก็แวบๆมาได้ครับแต่ว่า มานี่มามาคุยเรื่องคนรับงานเนี่ยมาอธิบายน้ำเดือนเมษายนนั่นน่ะเพราะว่า ให้ผู้รับโทรศัพท์ทั้งสองคนนี่
สวัสดีครับ
มาโมทำกันแต่
อันนี้อันนี้คัดหุ่นมากป่ะครับเนี่ยคือหุ่น
การเมืองมา
คือหุ่นคือกันนะครับ
เอาบอกสู้พี่น้องฟังเนี่ย เรื่องงานเมษาพอตอนนี้ไม่คิวช่วงไหนเนี่ยเพราะว่าที่จะรับได้
อืม ก็ช่วงเดือนเมษาเนาะครับก็สิมีคิวช่วงอ่าปลายเดือนครับสิมีอยู่สองมื้อเนาะแล้วก็อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ยังว่างอยู่เด้อครับครับผมแต่ช่วงกลางๆนี่ช่วงเทศกาลอาจอาจสิเต็มแล้วแล้วก็งานเก่าบอดที่รับมาล่วงหน้านำก็มีครับแต่ช่วงต้นเดือนนี่อาจสิมีมื้อที่ล็อกไว้สำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดนำครับแต่หลังๆก็บ่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานครับผม อืม
อืม
ผู้ใดผู้ใดอยากได้คิวกับบ่ยากนะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้เพื่อการคนใหม่รับงานพี่น้องฝากน้ำแน่
สวัสดีครับ
ฝากชื่อเสียงแนะนำแนะนำแน่แบบคนเมื่อเมื่อไหร่เห็นแบบแบบ
อืม
เบอร์อะไรสิมัน
อ่า ซื้อโบสเนาะครับเป็นผู้จัดการโบสครับค่ายโตเกียวมิวสิกครับ
ผู้จัดการบทค่ายโตเกียวมิวสิก
ครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
อันนี้ก็ ผู้จัดการบวมค่ายโตเกียวมิวสิก อันนี้คือพี่นุ่มกะยังคงแคบหมูโรงงานแคบหมูดูแลแคบหมูเลยแต่ว่าในในช่วงนี้ก็มาวางระบบช่วยวางระบบเรื่องเวทีเครื่องเสียงระบบการ ทำงานต่างๆนะครับก็มาวางมาวางระบบช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเพราะว่า มันก็บางอย่างมันก็ต้องช่วยช่วยกันแชร์เพราะว่าฝ่ายกับบอกตัวว่าไม่ได้ไม่ได้มีประสบการณ์ในการแบบว่า เครื่องเสียง
เรื่องบางเรื่อง
คืองานคอนเสิร์ตมันไม่ได้มีประสบการณ์เลยว่ามันมันมัน
อ่าเรื่องบางเรื่อง
<coughs> เนาะ
ใช่
คือเริ่มใหม่มันก็อาจจะหนักหน่วงอยู่หนักหน่วงหลายๆอย่าง
เอาเอายังไงว่าเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าคือเรื่อง
เกี่ยวกับเบื้องหลังไง
ถ้า
เรื่องอย่าอย่าไปแบกไว้คนเดียว
ถ้าบอกว่า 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 บอกในสุดท้ายฟองเนี่ย
ครับ
ข่อยก็ว่าข่อยสู้อยู่
อ่า
คันคอนเทนต์ข่อยก็สู้อยู่แต่ว่า
ครับ
บางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับดังล้านเล็กต่อกันหรืออย่างสี่ข่อยข่อยบ่สามารถ ท่านบอก
โอ้อุ้ยเลือดเลือดเลือด
ฝันเอาเมื่อคืนฝัน เมื่อคืนฝันแต่เพื่อนไม่พูดหรอกฝัน ฝันว่าได้ขึ้นโปสเตอร์อยู่บนรถก็ทำอย่างนี้
กันไว้ก่อน
อาซิแกมาพรีเซนเตอร์คู่หนึ่งซ้ำปลาร้าที่ดีต้องดื่มปลาร้าอะไรคะ
ปลาร้าสิริพรครับ
นี
ดื่
่
เป็นมวยเนี่ยเป็นมวยเนี่ยอยู่เป็นนัก
มปลาร้า
ดื่มไปแล้ว
เรา
ถ้าเกิดถ้าเกิดตำบักหงแกงอ่อมแกงหอยต้องใช้ปลาร้าอะไรเนี่ย
ปลาร้าสิริพร
เ
เอ
นี
ออ
อ
่
ถ้าเพลงเพราะดังต้องร้องเพลงอะไร
ปริญญาใส่
อย่างไร
เพลงก็เพลงสิริพรเนี่ย
หมายถึงเพื่อนกับกองแหน่
เพลงจาก
แม็กรองไงแม่กรองไง
ลูก
อ่ะ
โอ้
ทำไมถ้าปลาร้าชัดๆต้องปลาร้าอะไรนะ
ไม่ทัน
ปลาร้าสิริพร
ถ้าเพลงดังๆเพลงเพราะๆต้องร้องเพลงอะไร
ต้องเพลงพบรักที่นคร
มันร้องว่าไงอ่ะ
มันร้องเอ้าบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำกลับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สันละมาถือนวลนางตาต่างลางเลี้ยงลังพอเดินพูดไทยเราก็ขึ้นย่ำมองอีน้อง
เออ
ก็นึกว่าปลาร้า
พิธีกรต้องหนีพี่น้อง
สวัสดีครับ
แนะนำตัวพี่น้องเนี่ย
น้องเนทปรินทร์ครับผม
น้องเนปรินทร์
ครับ
เราเคยคุยกันแล้วแต่คุยกันเรื่องอะไรไม่ต้องพูดดีกว่า
อืม
เนาะเคยคุยเคยอัน อันนี้กันแล้วแต่ว่า มันถึงเวลาที่จะมาเนาะมันบอกในวันหลงงานไม่ได้มาอีกดิ อันนี้ละพิธีกรของเฮาฝากแง่
ฝากไว้น้ำแน่ครับผมมืออื่นนะครับผมเต็มรูปแบบแน่นอนครับผมหาชั่วโมงเต็ม
โดยประมาณ
ปะฮัด
ประมาณ
เอาคือว่าเขามีคอนเสิร์ตเขาไม่เด็กคอนเสิร์ต
นะครับ มาเป็นหมอลำมู
บอก
ไม่มาตะลุ
หมอลำซิ่งคักๆนะฮะครับ
เจ้าหน้ากับเฮน้ำเรื่อง
บ่มีน้ำเดืองบอก
อ่า
หาน้ำเดือง
แต่อยู่ดิ ครับ
อันนี้เดี๋ยวฝากด้วยไหมใกล้ไหมใกล้ไม่มีเสียงพรุ่งนี้นะครับพิธีกรของเรา
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของโตเกียวมิวสิกไลฟ์ อี พี หนึ่งครับผมมีน้องเนยปรินทร์ครับผมรับบทเป็นพิธีกรนะครับผมดำเนินรายการสำหรับ อี พี นี้นะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้องครับผมขออภัยไปก่อนนะครับผมถือว่าเป็นโอกาสครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ ศิลปินและการหน่วยงานที่ยักษ์ใหญ่นะครับผม ฝากไว้ทำแน่นะครับผมมืออื่นซื้อบัตรได้นะครับผมที่แฟนเพจของโตเกียวมิวสิก
อ่านี่ไงดูหน้าตัวเอง
ครับ
ซื้อบัตรทักที่เพจโตเกียวมิวสิกเลยนะครับ
มากไปไหนมาเนี่ยไปงานมาเหรอ
ทักข้อความเลยนะครับ
ลองเพลงอะไรได้นี่
ครับ
เป็นตลกกับเป็น
บอกเป็นตัวโลกก็ได้อยากฟังเสียงลองเพลงนิดหน่อยเอาเอากล้องหนานิดนึงเนี่ยมันมันอยู่ในรูปมันเสียงกันมาครับปึ๊บปึ๊บจึมเอาลองเบิ่งอ่ะ
เนี่ย อ๋อ พาดขึ้นอยู่กับแต่
บ่ยืนดอกคือทำกันละห้อง
ตัวแฟนว่าจังได้
อยากลอง
จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้
เออ
มือนี่
บ่ต้องรับบ่รับตลอดหรอกพี่พิธีกรพิธีกรกันรองแล้วบ่รับตลอดแล้วเด้อบ่ต้องมาสมัครพิธีกรกันรองได้แต่แอดมินยังรองได้เนาะสิว่าหยังเออ
เพลงนี้ผู้ใดลองเนาะ โอ้ ครับผมครับ